สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นบริการอัปเกรดเครื่องทดสอบวัสดุแบบอเนกประสงค์ Universal Testing Machine รุ่นเก่าที่เสียอยู่ หรือมีอายุการใช้งานมานานหลายสิบปี และในวันนี้เราจะมาชุบชีวิตให้เครื่องที่เสียอยู่แล้วนั้น ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งค่ะ ในคลิปข้างต้นนะคะ จะเป็นการอัปเกรดเครื่อง Universal Testing Machine ยี่ห้อ INSTRON แบบ Dual Column Table Model Series ห้าห้าหกสี่ นะคะ โดยเครื่องจะได้รับการอัปเกรดโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสอบเทียบจากศูนย์บริการสอบเทียบ iNocal ซึ่งได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า จากสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม เพื่อส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพแม่นยำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ โดยอุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนใหม่สำหรับการอัปเกรดมีดังนี้ค่ะ เริ่มจากการถอดอุปกรณ์ของเก่าออก
Loosen the screw.
จากนั้นเปิดฝาครอบด้านหน้า
Remove the front cover of the machine.
เปิดฝาครอบด้านข้าง
Remove the side cover.
นำตัวครอบมอเตอร์ออก
Remove the motor cover.
จากนั้นถอดฝาครอบด้านหลัง
Remove the back cover of the machine.
ถอดคอมโพเนนต์ออก
Removing the component.
จากนั้นเริ่มทำความสะอาดขัดสนิมและหล่อลื่นชุด Ball Screw และ Pulley and Timing Belt และทำสีตัวเครื่อง ถอดชุดควบคุมด้านหน้าออก
Remove the front control unit.
ถอดชุดควบคุมด้านหลังออก
Remove the back control unit.
ถอดตัวควบคุม Pneumatic Grip
Remove the pneumatic grip control unit.
ถอด load cell ออก
Remove the load cell.
ตั้ง Servo Motor ตัวใหม่ เราเลือกใช้ยี่ห้อที่มีคุณภาพคือ Panasonic Servo Motor
Install a new motor.
ตั้งชุด Power Supply ที่เรานำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
Install a new power supply.
ติดตั้ง Bravo Control Board ซึ่งถูกออกแบบและพัฒนาโดยทีม อาร์ แอนด์ ดี ของ เทค ควอลิตี้ และมีความเร็วในการส่งข้อมูล หนึ่งพัน ค่าต่อ หนึ่ง วินาที ผ่านสาย ยู เอส บี
Install a new Bravo control board.
ติดตั้งชุด Servo Drive คุณภาพสูงจาก Panasonic
Install a new servo controller.
เริ่มปิดฝาครอบเครื่อง
Close the front cover.
ปิดฝาครอบด้านหลัง
Close the rear cover.
ปิดฝาครอบด้านข้าง
Close the side cover.
ปิดฝาครอบมอเตอร์
Close the motor cover.
ติดตั้ง Load Cell Accuracy Class ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวใหม่จาก เอ็น ที เอส Load Cell Capacity ห้าร้อย นิวตัน
Install a load cell.
ติดตั้ง Phenolic Grip ของเดิมจากลูกค้า ซึ่งถูกปรับปรุงแก้ไขใหม่ให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น
Install the upper and lower grip.
เสียบสาย อี พรอม และสาย ยู เอส บี
Plug in E E P R O M and U S B cable.
เตรียมตัวอย่างและเริ่มทำการทดสอบ Black Hole Data Analysis and Control Software ออกแบบและพัฒนาโดยทีม อาร์ แอนด์ ดี ของ เทค ควอลิตี้ ทำให้คุณลูกค้าใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ครอบคลุมทุกการทดสอบ คุณลูกค้าก็สามารถกำหนดเงื่อนไขได้ตามต้องการ และยังมี Standard Library ให้เลือกใช้งานได้เลย สามารถแสดงกราฟเป็นแบบ Real Time ได้หลากหลายรูปแบบเช่น กราฟเดี่ยว Multi Graph Dual X Axis และยังสามารถเปิดกราฟซ้อนกันไม่จำกัดจำนวนเส้น และยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้คุณลูกค้าได้ทราบถึงการใช้งานหัววัดในแบบต่างๆ พร้อมกับวิดีโอ YouTube สาธิตการทดสอบ ได้โดยตรงจาก Black Hole Software ค่ะ อีกทั้งตัว Black Hole Software นั้น คุณลูกค้าสามารถออกแบบ report ได้ตามต้องการ และ Export เป็น Excel พี ดี เอฟ หรือปริ้นได้โดยตรง สะดวกและใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้าก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สองแปดหกแปดเจ็ดแปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นมาหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เทค ควอลิตี้ ด้วยนะคะ